สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะพาไปทำ quest ทำอาหารกันนะครับ ซึ่ง quest ทำอาหารนี้นะฮะจะทำให้เราสามารถทำอาหาร เลเวล1ถึงเลเวล5ได้ แล้วเราสามารถซื้ออุปกรณ์ได้นะครับ จากคลิปที่แล้วผมก็ได้แนะนำการทำหมวกนี้ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองคุยกับ NPC โดยไม่มีหมวกนี้นะฮะ แล้วก็จะได้รู้ว่าเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องทำหมวกนี้มานะครับ ไม่งั้นเราจะคุยกับ NPC ตัวนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราคุยกับตัวนี้ก่อนนะครับ ข้าต้องการเรียนด้วย เลือกข้อนี้นะฮะ แล้วเราก็คุยกับคนนี้ต่อนะฮะ คุยไม่ได้ฮะ แต่ถ้าเราใส่หมวก Chef Hat นะฮะ เราก็จะสามารถคุยได้เนี่ยนะฮะ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องมีหมวกนี้นะฮะ แล้วก็เลือกข้อนี้นะฮะ แล้วเขาก็จะให้หาวัตถุดิบมานะฮะ Frog Egg Squid Ink ซุป ก็อันนี้จะใช้ไข่กบ10อัน หมึก10อัน แล้วก็ grain นะฮะ นี่นะฮะ เขาจะบอก grain 1อัน ใช้ Chinese ink 1อัน 1เหรอ อ๋อ ในไอ้นี่มันผิดแน่เลย โอเค แล้วก็มีของแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะว่ามันจะใช้กี่อัน ได้แล้วนะฮะ อาหาร แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะฮะ ให้คุยกับคนนี้อีกครั้งนะครับ เขาจะให้ Cook Book มานะฮะ และให้เราทำอาหารนะฮะ ซึ่งเขาจะให้เราทำอาหารเลเวล1ทั้งหมดที่มีในตำรานะครับ เนี่ยนะฮะ ทั้งหมดเลยของ สำหรับวัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือขาตั๊กแตน 5 อันนะครับ กระทะ 3 อัน cooking oil อันนี้เราสามารถซื้อได้ที่ NPC ที่เมืองจูโน่นะครับ แล้วก็ก้ามปูนะครับ nipper ที่ได้จากไอ้วาดอนนะฮะ แล้วก็ green herb 10 อัน yellow potion 1 อัน grape หรือองุ่นที่ได้จาก blue plant นะฮะ แล้วก็ red potion 3 ขวด honey หรือน้ำผึ้งที่ได้จากไอ้ หมีดำที่ เขาคุณลุ้นนะฮะแล้วก็สปอล10 อันหรือไข่กบนะฮะได้จากตัวกบแดงนะฮะแล้วก็ squid ink ที่ได้จากไอตัวปลาหมึกมาสนะฮะที่บาบิลัน dungeon นะฮะแล้วก็ Bag of Grain อันนี้เราสามารถซื้อได้จาก NPC Chef Assistant ที่เมืองอัมบารานะครับสุดท้ายก็เป็นหางโยโย่5 อันนะครับซึ่งวัตถุดิบที่กล่าวมาทั้งหมดนี้อาจจะใช้มากกว่านี้นะครับกรณีอาหารบางอย่างเรา ทำไม่สำเร็จนะครับเราต้องหาวัตถุดิบมาทำให้มัน จนกว่าจะได้ครบทั้ง6ชนิดนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ จะทำอาหารให้ดูกันเลยนะฮะ แล้วก็กด AB ก็ได้แล้วก็กดอันนี้นะฮะเลือกให้ครบทุกอันเลยนะฮะ อ้าวเฟลเฉยเลยอะไรวะ เฮ้ย อ๋อติด <laughs> นึกว่าไม่มีแตกนะเนี่ยดีหาของมาเผื่อโอ้โหมันแตกหมดเลย เฮ้ย นี่ติดกี่อันวะเนี่ย <laughs> แต่ดีนะหาของมาเผื่อไว้ เสียวมันไม่ติดหมดวะ อะไรวะติดโคตรยากเลย ดีนะหามาเผื่อมันขาด งั้นกินอาหารไอ้นี่ช่วยดีกว่า รักแล้วก็ เด็ก นี่ด้นสดเลยนะเนี่ย ติด อันนี้ได้แล้วแล้วก็ steam crab เฮ้ยยังแตกอีก ติดไป มี3อันแล้วขาดอีก3นะฮะ หางโยโย่ยังไม่ได้ โอ้โหดูมันแตก โอ้โหมันแตก ใส่ต้องซื้อเนี่ย อ๋อมันได้แต่ซื้ออันนี้ มันแตกมากี่อันแล้ววะเนี่ย ออกมาให้หมดเลย มีอาหาร1 2 3อ๋อน้ำหนักเกินไม่ได้ แตกรัวๆ โอ้ วัตถุดิบไม่พออีก สำหรับอาหารที่เขาให้ทำนะฮะ ถ้าเกิดเราทำไม่สำเร็จนะฮะ เราต้องซื้ออันนี้มาทำใหม่จนกว่าจะได้ครบทุกอันนะฮะ ซึ่ง บางทีมันก็เสียเวลามากเลย บางทีเราหาของแล้วมันไม่ติดแล้วก็ต้องหาใหม่ หรือไม่ก็หาเผื่ออย่างละ10ชุดไปเลยก็ได้นะฮะ ซึ่งผมก็จะพยายามทำให้ได้ครับ แต่คลิปนี้ก็อาจจะไม่นานครับ เพราะผมจะ ตัดเอาเพราะว่าไม่งั้นมันจะยาวเกินไป เนี่ยพอติดแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ แตก แตก โอ้โห นี่ขนาดเด็กรักนะเนี่ย ติดแล้ว 1 2 3 4 5 ขาดอีกอันนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ไปหามาก่อน โอเคนะฮะ เมื่อเราทำอาหารครบหมดแล้วนะฮะ เราก็คุยกับคนนี้นะฮะ เดี๋ยวนับดูก่อน 1 2 3 1 2 3 4 5 6 ครบ 6 อย่างแล้วนะฮะ แล้วก็คุยกันนี้นะฮะ ได้โปรดตัดสินการทำอาหารของข้าที โอเคนะฮะ แล้วเราก็ต้องไปที่พายอนนะฮะ แล้วก็คุยกับคนนี้นะครับ แล้วก็เลือกค่ามีของบางอย่างจากพอนเทล่ามาให้ท่าน แล้วเขาก็จะให้ Traditional Rice Cake มานะฮะ แล้วก็กลับไปหาไอ้ Chef ผู้หญิงนะฮะ ที่พอนเทล่า แล้วเขาก็จะให้ไอ้ Indoor Cooking Kit มานะครับ สำหรับการสลับหนังสือนะฮะ ผมจะเอา เลเวล 5 ใช่ไหม เราก็ต้องเตรียมชุดมา 10 อันนะฮะ แล้วก็ นี่เขาจะให้ ถามเลเวล ที่เราต้องการนะฮะ เราก็จะเอา 5 ใช่ไหม แล้วก็ใส่ 5 ไป แล้วก็อันที่เรามีคือ 1 เราก็ใส่ 1 นะฮะ แล้วก็ให้ชุดกับเขานะครับ ซึ่งเราก็เตรียมมาแล้วนะฮะ เราก็ได้ cookbook level 5แล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จ quest แล้วนะครับ การที่เสร็จ quest นี้ได้นะฮะ เราจะสามารถซื้อไอ้ Family Cooking Kit ได้นะฮะ เนี่ยนะฮะ เราสามารถซื้อได้แล้ว ถ้าระหว่างทำ quest อยู่เราจะสามารถซื้อได้แค่ ไอ้ outdoor cooking kit นะฮะ ซึ่งไอ้ outdoor นี้โอกาสติดมันต่ำมากนะฮะ แนะนำซื้อเป็น ไอ้ indoor cooking kit นะฮะ ก็ quest นี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับ ก็ผมก็ ทำ quest นี้ ก็ไม่ได้ทำ quest นี้มานานแล้วก็ลืมๆ แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ หรือถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมนะครับ ขอบคุณครับ